คอยเตือนภัยเมื่อลูกศิษย์จะเกิดอันตรายหลวงพ่อกวยชุตินทโลสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยนะพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของท่านนะครับเวลาผมปล่อยคลิปใหม่ๆนะครับนะเรื่องราววันนี้ที่จะเล่าเนี่ยในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์จริงนะครับของพี่ท่านหนึ่งชื่อว่าพี่บอยนะพี่บอยก็เป็น FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับนะที่ไปติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือช่องทางทาง Facebook ส่วนตัวของผมเองชื่อว่า Facebook ภูผาเพชรทองสามารถไปกดเพิ่มเพื่อนนะครับหรือว่าไปกดติดตามได้เลยนะครับก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆของช่องนี้นะและที่สำคัญคือเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปจะมีการไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook และไลฟ์สดโดยตัวผมเองเข้าไปพูดคุยกันได้เข้าไปบูชาวัตถุมงคลกันได้นะวัตถุมงคลทุกองค์เป็นพระแท้รับประกันแล้วส่งให้ฟรีทุกๆท่านด้วยนะครับเรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์จริงของพี่บอยที่เกิดขึ้น ตอนที่พี่บอยได้วัตถุมงคลองค์แรกของหลวงพ่อกวยมานะครับนั่นก็คือภาพถ่ายหน้ากระถางธูปนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะที่ออกปี63นะวัดโคสิตารามนะพี่บอยเขาได้มา2ใบนะเขาได้มาใบหนึ่งเขาก็เก็บไว้ที่ห้องในใบหนึ่งเขามาคล้องติดตัวตลอดนะพี่บอยเป็นชายโสดนะครับนะทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับนะพอถึงวันหยุดของพี่เขานะพี่เขาว่าเอ้ยเดี๋ยววันหยุดวันนี้จะออกไปตัดผมซะหน่อยนะผมเริ่มยาวแล้วนะครับนะพี่เขาก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่านะอาราธนาภาพถ่ายหลวงพ่อกวยขึ้นคอนะแล้วก็เดินทางนะด้วยรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของเขานะขับไปที่ร้านตัดผมนะเมื่อถึงหน้าร้านตัดผมนะก็มีรถจอดกันเยอะเลยนะหลายคันเลยมาเจอช่องว่างพอดีนะพี่บอยก็เสียบเข้าไปเลยนะกำลังจะลงจากรถนะครับนะก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งอ่ะตะโกนมาข้างหลังเลยนะบอกว่าขยับรถขึ้นไปอีกหน่อยมาเนี่ยเอามาพี่บอยก็เลยขยับนะขยับแล้วขาตั้งลงก็กำลังจะลงจากรถหันมามองว่าเป็นใครนะหันไปผลปรากฏว่าไม่มีเสียงใครเลยนะไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขานะแล้วเสียงมาจากไหนแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะนึกว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็บอกให้เราขยับแล้วก็ขยับไปเอามานะครับนะเมื่อพี่เขาขยับเสร็จแล้วปุ๊บก็เดินเข้าร้านตัดผมก็ไปนั่งบนโต๊ะนะเก้าอี้เรียบร้อยเลยนะก็ช่างก็เอาผ้ามาพันแล้วนะพันปิดปุ๊บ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 นะช่างก็หยิบแบตเตอรี่เลยนะป้าป้าป้านะกำลังจะลงใส่หัวเลยนะครับป้าป้าป้านะกำลังจะลงใส่หัวนะเสร็จทีนี้นะครับนะก่อนที่จะแบตเตอรี่ลงใส่หัว ได้ยินเสียงอีด ทั้งช่างทั้งพี่บอยหันไปมองนะตามเสียงเนี่ยว่ามันมาจากไหนแต่รู้แล้วแหละว่ามันต้องเป็นเสียงอะไรที่มันผิดแปลกประหลาดมาแน่นอนหันไปนะผลปรากฏว่านะหน้าร้านนะของช่างตัดผมร้านเนี้ยนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งนะลูดมาเลยนะไม่รู้ว่าเขาเสียหลักอีท่าไหนนะเขาลูดมาแล้วก็เกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆที่จอดอยู่ตรงนั้นนะข้าวของต่างๆจนมาถึงคันสุดท้ายที่พี่บอยมาจอดอยู่ตรงตูดรถพี่บอยพอดีนะครับนะถ้าเกิดว่าพี่บอยไม่ขยับรถตามเสียงของผู้ชายคนนั้นขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งรถพี่บอยก็จะโดนไปด้วยนะแต่ครั้งนี้นะพี่บอยไม่โดนนะพี่บอยรอดเพราะเสียงของผู้ชายคนนั้นที่ตะโกนบอกให้พี่บอยขยับรถออกไปนะพี่บอยเชื่อว่าเป็นเสียงของครูบาอาจารย์นะเป็นเสียงของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่มาเตือนภัยนะให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้มาได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะอีกหนึ่งเรื่องนะครับนะที่หลวงพ่อกวยท่านมาเตือนภัย นะครับใครมีเรื่องราวประสบการณ์วัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะหรือครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ที่คุณเคารพนับถือสามารถ inbox เข้ามาฝากเรื่องราวไว้ได้นะและเดี๋ยวผมก็จะทำไปตามลำดับคิวนะใจเย็นๆนะครับใครที่ฝากเรื่องราวมาแล้วนะที่ผมยังไม่ได้ทำนะไม่ได้ลืมนะแต่ว่า ผมทำไปตามลำดับแต่ละท่านแต่ละท่านเนาะนะครับโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ